อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมปีที่หกทุกคนนะครับขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนรู้ ทางออนไลน์นะครับในวิชา ภาษาอาหรับนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การสนทนานะครับในบทสนทนาที่เรียกว่ามุฮาดะซาต เรายังอยู่ใน หัวข้อของ การสนทนาที่เกี่ยวกับการแนะนำตัวนะครับการแนะนำตัวนั้น ครูได้ให้นักเรียนได้เรียนเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับในเรื่องของการแนะนำตัวเกี่ยวกับชื่อของเราการแนะนำตัว เกี่ยวกับการที่เป็นตัวของตัวเราแล้วก็ถามถึง สภาพความเป็นอยู่ของเรานะครับมาในคลิปนี้ก็จะยังอยู่ในเรื่องของการแนะนำตัวนะครับแล้วก็เป็น ตอนสุดท้ายของเรื่องของการแนะนำตัวนะครับนั่นก็คือ การแนะนำตัวเราให้ เขาให้ คนที่เราสนทนาได้รู้จักว่าเรานั้นมาจากไหน นะครับเป็นคนชาติอะไรสัญชาติอะไรนะครับอันนี้ก็จะกว้างออกไปนะซึ่ง เรียกว่าการสนทนาในลักษณะนี้ก็จะ เป็นสิ่งที่เรามักจะพบเจอนะครับเมื่อเวลาเรา ไปพบกับคนต่างชาตินะครับเขาก็จะถามเรา ในลักษณะแบบนี้นะครับนั้นเราได้จะได้มาดูกันนะครับว่า มีบทสนทนาอะไรบ้างครูก็จะเลือกเอาแต่เฉพาะ ที่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะครับ บทสนทนาใน เรื่องของการแนะนำตัวนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ คำถามนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน อันแรกก็คือการทักทายด้วยการให้สลามนะอันนี้ก็เป็นการทักทายที่เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็อยู่ในทุกๆบทสนทนาเราก็จะเอาการให้สลามมาเป็นการเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติจงประสบแด่ท่านนะครับ แล้วก็คำตอบก็คือว่าอะลัยกุมุสสลาม ขอความสันติจงมีแด่ท่านเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นการ ทักทายที่เรียกว่า ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าใครจะเป็นคนชาติไหน สัญชาติอะไรใช้ภาษาอะไรเนี่ยถ้าเป็นมุสลิมนะเราก็จะสามารถที่จะสื่อกันตรงนี้ได้ โดยเข้าใจนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นการใช้ ภาษาที่เป็นที่เข้าใจกันในโลกมุสลิมทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งเราคนไทยที่ไม่ได้เรียนรู้ภาษาอาหรับนะแต่ถ้า คำทักทายอันนี้เนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามเนี่ยก็จะ เป็นที่เข้าใจแล้วก็เป็นที่ ใช้กัน อย่างแพร่หลายนะครับในหมู่บรรดามุสลิมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการทักทายนะครับ มาดูใน คลิปต่อไปนะครับในสไลด์ต่อไปก็จะเป็นคำถาม อ่าก็เริ่มจากคำว่าอะไรมินไอนาอันตะนะมาจากคำว่ามิน ไอนานะมินแปลว่าอะไรมาจาก ไอนาก็ที่ไหนนะมาจากไหน นะอันตะท่านนะเป็นท่านชายนะครับเพราะนั้นมินไอนาอันตะก็แปลว่าอะไรท่านมาจากไหนนะอันนี้ก็เป็นคำถาม ที่หมายถึงถามว่ามาจากประเทศอะไรนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็ถามสั้นๆว่ามินไอนาอันตะ คำตอบก็คืออะไรอานามินไตแลนด์อานานี่นักเรียนได้รู้จักหรือว่าเรียนรู้ไปแล้วในคำศัพท์ ในหมดบทแรกเลยนะครับว่าอานาก็แปลว่าอะไรฉันดิฉันหรือว่าผม มินมาจากไตแลนด์ไตแลนด์นี่แปลว่าอะไรประเทศไทยนะก็เราก็ได้ผ่านคำศัพท์พวกนี้มาแล้ว นะครับก็หวังว่าเราจะได้จำง่ายๆนะพอรู้ศัพท์แล้วก็เนี่ย จะประโยคนี้ก็จะทำให้เราจำง่ายอานามินไตแลนด์ ผมมาจากประเทศไทยนะครับ นะคำถามคำแรกเลยคำถามในหมวดแรกก็คืออะไรมินไอนาอันตาท่านมาจากไหนอานามินไตแลนด์ผมมาจากประเทศไทยนะครับ ไอ้คำถามต่อไปนะครับ ใช้คำว่าอะไรคำว่าฮัลฮัลแปลว่าอะไรฮัลแปลว่าหรือ หรือว่าหรือไม่อันตาท่านชาย ไตแลนดีนะแปลว่าอะไรคนไทย ที่เป็นผู้ชายนะครับเพราะนั้นเมื่อกี้ไตแลนด์แปลว่าประเทศไทยอันนี้ไตแลนดีก็คือ คนไทยเพราะนั้นเป็นคำถามที่ ใช้ฮัลก็คือมาในสำนวนที่ว่า คุณเป็นคนไทยหรือนะครับฮัลอันตาไตแลนด์ นะฮัลนี่แปลว่าหรืออันตาก็ท่านไตแลนด์เป็นคนไทยนะท่านเป็นคนไทยหรือนะครับคำตอบก็คืออะไรนะอามนะนะอามแปลว่าอะไรแปลว่าใช่ครับนะอานะผมหรือฉันหรือดิฉันไตแลนดีเป็นคนไทยนะนะอามอานะไตแลนดีนะครับก็แปลว่าอะไรนะใช่ครับผมเป็นคนไทยนะนักเรียนก็ไปฝึกนะฝึกออกเสียงตามครูนะฟังคลิปแล้วก็ฝึกออกเสียงนะครับคำถามใน ข้อนี้ก็ถามว่าอะไรฮัลอันตาไตแลนดีนะฮัลอันตาไตแลนดีนะคุณเป็นคนไทยหรือนะหรือว่าคุณเป็นคนไทยหรือหรือไม่นะก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับคำตอบก็คืออะไรนะอามอานะไตแลนดีนะนะอามอานะไตแลนดีครับหรือใช่ครับผมเป็นคนไทยนะนี่ก็เป็นคำถามที่ ใช้ในบทสนทนานี้นะครับคำถามแรกนี่มินไอนะอันตะท่านมาจากไหนอานะมินไตแลนด์นะคำว่าไตแลนด์ก็แปลว่าประเทศไทย นะส่วนอันนี้ฮัลอันตะไตแลนดีนะท่านเป็นคนไทยหรือ คำตอบก็คืออะไรนะอามอานะไตแลนดีนะใช่ครับผมเป็นคนไทยนะ มาดูใน สไลด์ต่อไป อันนี้ก็เป็นอะไรอีกอีกสำนวนหนึ่งนะครับใช้คำว่ามายินซียะตุกะนะมา ยินซียะตุกะมานี่แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรนะครับนี่เราก็รู้คำศัพท์นี้ตั้งแต่ใน หมวดคำศัพท์แรกที่เราเรียนกันไปนะครับในเรื่องของอะไรในเรื่องของอัตตะฮิยะวะตะอารุฟนะการทักทายและการ ทำความรู้จักในในบทแรกนะครับมาแปลว่าอะไรนะอะไรอัลยินซียะแปลว่าสัญชาตินะนี่ก็ในบท บทนี้ที่เราเรียนกันในหมวดคำศัพท์นะครับก้านี่ก็ใน บทแรกเลยนะในหมวดคำศัพท์ก้าแปลว่าอะไรท่านที่เป็นผู้ชาย มายินซียะตุกะ นะถ้าเราแปลตามตัวก็มาอะไรยินซียะตุกะสัญชาติของท่านนะอะไรคือสัญชาติของท่าน นะถ้าเป็นภาษาไทยให้สละสลวยก็คือคุณมีสัญชาติอะไรนะครับคำตอบก็คืออะไรอานาไตลันดี อานามินไตลันนะอานาไตลันดี อานามินไตลันนะผมอานาไตลันดีก็แปลแปลว่าอะไรเป็นคนไทยนะคนไทยที่เป็นผู้ชายอานาผมมินไตลันนะผมมาจากประเทศไทยไตลันแปลว่าประเทศไทยเพราะนั้นไตลันดีแปลว่าอะไรคนไทยส่วน ไตลันก็แปลว่าประเทศไทยนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็น คำถาม ที่ใช้คำว่าอะไรมายินซียะตุกะถามถึงสัญชาตินะครับมายินซียะตุกะ ท่านคุณมีสัญชาติอะไรอานาไตลันดีอานามินไตลันนะผมฉันเป็นคนไทยฉันมาจากประเทศไทยนะนี่ก็มีอยู่สามนะครับสามคำถามคำถามแรกนี่จะถามว่ามาจากไหนนะมินไอนะอันตะ อานามินไตลันนะคุณมาจากไหนมินไอนะอันตะอานามินไตลันนะผมมาจากประเทศไทย นะแล้วก็อันที่สองก็อะไรฮัลอันตะไตลันดีนะฮัลอันตะไตลันดีนะท่านเป็นคนไทยหรือนะ คำตอบก็คืออะไรนะอัมอานาไตลันดีนะนะอัมอานาไตลันดี ใช่ครับ นะผมเป็นคนไทย ส่วนอันนี้ก็อะไรมายินซียตุกะนะยินซียตุกะ นะคุณมีสัญชาติอะไรอานาไตลันดีอานามินไตลันนะผมเป็นคนไทย ผมมาจากประเทศไทยหรือฉันเป็นคนไทยฉันมาจากประเทศไทยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสนทนานะก็ไม่ยาวอะไรนะครับก็หวังว่ามันจะง่ายกับการจดจำของนักเรียนแล้วก็ขอให้นักเรียนพยายามฝึกนะฝึกออกเสียงอย่างที่ครูได้ ออกเสียงมาให้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ดูความหมายนะแล้วก็ฝึกสนทนานะครับเราสนทนากับตัวเราเองก็ได้นะครับฝึกสนทนาแล้ววันนี้ก็มันเป็น เรียกว่าการ แนะนำตัวหรือว่าการทำความรู้จักนะที่เป็นพื้นฐานอีกอันหนึ่งนะระหว่างเรากับคนที่ไม่ใช่ คนชาติเดียวกันหรือคนต่างชาตินะครับนั้นถ้าเราไปเจออาหรับเนี่ย เราก็จะพบกับการถามในลักษณะนี้อย่างแน่นอนนะครับนั้นนักเรียนก็ ควรจะเรียนรู้เอาไว้นะครับนั้นเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสื่อภาษานะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการสนทนานะครับในท้ายคลิปนี้เนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องของ งานนะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดู ย้อนกลับไปเลยตั้งแต่งานแรกที่ให้ทำนะของของบทนี้นะครับก็คือเรื่องของอะไรคำศัพท์ก็จะมีอยู่สองหมวดนะครับ นะอันนี้ก็เป็นหมวดที่หนึ่งนะมีอยู่ แปดคำนะครับคำว่าอะไรบาลัดที่แปลว่าประเทศนะมิสประเทศอียิปต์มิสรีโยชาวอียิปต์ชาย มิสรียะชาวอียิปต์หญิงตุรกี นะประเทศตุรกีตุรกี ชาวตุรกีชายตุรกียะชาวตุรกีหญิงปากีสถานประเทศปากีสถาน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอะไรหมวดคำศัพท์ดังนั้นนักเรียน ที่ยังไม่ได้ทำงานส่งนะครับก็เอานี้ลอกลงสมุดให้ชัดเจนใส่สระอะไรครบถ้วนนะครับแล้วก็ถ่ายส่งมาในคลิปนะส่งมาในไลน์อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ครูด้วยนะครับเขียนไปใน สมุดเลยก็ได้นะในหน้านั้นเลยสมมตินักเรียนลอกมาเนี่ยหน้าหน้ากระดาษหนึ่งนะในท้ายหน้ากระดาษนักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะหรือจะพิมพ์แล้วก็เอามาแปะไว้กับรูปก็ได้นะครับแต่ขอขอให้เป็นอะไรอยู่ในรูปเดียวกันนะในในในรูปเนี่ยมีงานของนักเรียนแล้วก็มีชื่อนามสกุลเลขที่ของนักเรียนไว้เพื่อที่จะได้ได้ง่ายกับการตรวจนะครับอันนี้ก็เป็นหมวดที่หนึ่งนะใครยังไม่ทำก็ทำอันนี้ส่งมาด้วยนะครับต่อ ต่อไปนะครับก็คือในหมวดคำศัพท์ที่สองก็จะมีสิบคำนะมีคำว่าอะไรบ้างอันยินซียะสัญชาติบากิสตานีชาวปากีสถานชายบากิสตานียะชาวปากีสถานหญิงไทยแลนด์ประเทศไทยไทยแลนดีชาวไทยชายไทยแลนดียะชาวไทยหญิง อ่าแล้วก็มินไอนะมาจากที่ไหนฮัลแปลว่าหรือนาอามใช่ครับใช่ค่ะและไม่ใช่ครับไม่ใช่ค่ะนี่ก็เป็นงานที่ครูสั่งไว้ใน ตั้งแต่อะไรบทเรียนแรกนะครับใครยังไม่ได้ทำก็เอามาทำอันนี้ก็มาเอามาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับก็มีบางคนก็ส่งกันมาแล้ว ทีนี้มาดูงานที่จะให้ทำใน ในอะไรในบทเรียนนี้นะครับในเกี่ยวกับบทสนทนา อันนี้ก็คืออะไรอันนี้ก็คือบทสนทนานะครับนี่ก็เอามาทำเป็นตารางให้นะเพื่อที่จะได้ง่ายที่นักเรียนจะได้ลอกลงไปนะครับในลงไปในสมุดแล้วก็โพสต์ใส่ใส่ใส่ ถ่ายรูปส่งมานะครับส่งมาในไลน์ของกลุ่มนะครับก็มีคำว่าอะไรอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลาม มินไอนะอันตะท่านมาจากไหนอานะมินไทแลนด์ฉันมาจากประเทศไทยฮัลอันตะไทแลนดีคุณเป็นคนไทยหรือนะอามอานะไทแลนดีใช่ฉันเป็นคนไทย มายินซียะตุกะคุณมีสัญชาติอะไร อานะไทแลนดีอานะมินไทแลนด์ฉันเป็นคนไทยฉันมาจากประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็น บทสนทนานักเรียนก็ทำอย่างที่ครูบอกนะก็คือลอกลงสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วก็อย่าลืมชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะครับให้อยู่ในหน้าเดียวกันต่อไปก็คือใบงานใบสุดท้ายนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับคำสั่งก็คือจงเติมข้อความลงในช่องว่าง ข้างด้านล่างนี้ให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับก็จะมี มีอะไรมีคำอาหรับมีคำอ่านแล้วก็มีความหมายแต่ละช่อง นะก็จะมีให้คำไว้นะเป็นไกด์ไลน์ไว้นักเรียนก็ดูแล้วก็เอาไปหานะไปหาใน ในใบที่ครูให้ไว้ที่เป็นใบอะไรใบความรู้เนี่ยนะครับแล้วก็เขียนลงไป นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอาหรับเนี่ย นะที่บอกให้สมบูรณ์ก็คือให้ใส่สระมาด้วยนะไม่ใช่นักเรียนเขียนเป็นตัวอักษรอาหรับมาแต่ว่าไม่ใส่สระนะนี่ก็จะถือว่าทำทำแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ใส่สระมานะครับในคำต่างๆที่นักเรียนเขียนเป็นภาษาอาหรับก็ใส่ภาษาอาหรับมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไรเป็น คลิปที่ครูย่อมาจากการเรียนออนไลน์นะครับเรียนไอ้ LINE Meeting ของเรานักเรียนที่ดูไม่ทันนักเรียนที่ ไม่มีเวลามา มาเข้าเรียนในช่วงตารางเรียนนะครับก็มาดูย้อนหลังเอาแล้วก็ถ้าดูคลิปนี้มันอาจจะลบไปในไลน์มันอาจจะมีอายุของมันมีเวลาอยู่ได้แค่ไหนเนี่ย นะครับนักเรียนก็ไปตามดูได้ใน YouTube นะเพราะครูทำ YouTube เอาไว้ก็ใช้ชื่อ Abdulhameed baroheme channel นะครับก็ดูใน YouTube อะไรมันจะมีชื่อขึ้นมาเลยนะแล้วนักเรียนก็เข้าไปไป search หาเอาใน YouTube ตามชื่อของคลิป นะมันก็จะปรากฏให้เห็นนะครับนักเรียนก็สามารถจะย้อนไปดูได้ในทุกคลิปเลยที่ครูทำไว้เนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็นตอนตอนตอนไว้นะแล้วดูแล้วก็ทำงานส่งนะครับก็คลิปนี้ก็คงใช้เวลากับพวกเราแต่เพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์